พี่น้องเคยเห็นบ่ ดอกไม้ที่พับจากลูกโป่ง เดี๋ยวมื้อนี้อุ๋งอิ๋งสิพามาเบิ่งวิธีการพับดอกไม้จากลูกโป่งกันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องมีลูกโป่งอันน้อยๆ ยาวๆ นี่ล่ะค่ะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สูบลมจ้า เอาไปสูบลูกโป่งให้มันเป็นรูปนั่นรูปนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หนังยางน้อยๆ อันหนึ่งจ้า อันนี้ก็เป็นผู้ชำนาญเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นชำนาญชำนาญ ตอนนี้กำลังเฮ็ดดอกไม้ดอกแรกอยู่ค่ะพี่น้องขา นี่เจ้าของเพิ่นก็คือปอประยูรจ้า ประยูรนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาดอกไม้นี่ไปให้น้องมอดจ้า มื้อนี้มาฉลองมงคลสมรสน้องมอด เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ กำลังประกอบเด้จ้า นั่นเป็นก้าน เป็นก้านดอกกุหลาบจ้า ได้ดอกแรกแล้วแล้วเด้ ดอกที่สองกำลังสิมาค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังหาลูกโป่งอยู่ เอ๊ะ สิเอาสีใดดีนะ อุ๋งอิ๋งอยากถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ นี่ก็เอาแนวสูบลมสูบเข้าไป ลูกนี่เฮ็ดเป็นก้านพี่น้อง เฮ็ดเป็นก้านดอกกุหลาบเนาะ ก็สิมีดอกกุหลาบสามดอก แล้วก็สิมีก้านกุหลาบสามอันพี่น้อง เพิ่นก็สิมาพับลูกโป่งแบบนี้ ม้วนเข้าไป บ่แตกเด้พี่น้อง บ่มีการแตกเลยค่ะ เบิ่งมือเพิ่นแหน่ ชำนาญ ชำนาญอีหลีจ้า เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งคักๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพิ่นเฮ็ดเป็นเกสรพร้อมเด้ บาดนี้ก็สิมาพับให้เป็นก้านเป็นใบ พี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ เฮ็ดง่ายง่าย บัดลองไปเฮ็ดลองเบิ่ง แตกแต่ลูกแรกพุ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งปอประยูรว่า คือนานแล้วแท้ครับว่าซั่น นี่พี่น้องกำลังสิประกอบเข้าไปแล้วเด้ โอ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นใบพี่น้อง เฮ็ดเป็นใบจ้า เฮ็ดเป็นใบดอกกุหลาบ ตอนแรกเชฟแซมลาวลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ค่ะ สูบลูกโป่งก็สูบไปแล้วก็แตกแหมพี่น้องจ๋า บาดนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอีกก้านหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดประมาณสามก้านจ้ะ แล้วก็ดอกไม้นี่สามดอก ใช้เวลาอยู่ประมาณแป 5 นาทีพุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่มือเพิ่นเอ้ย เฮ็ดงอกแงกงอกแงกงอกแงกอยู่ อุ๋งอิ๋งก็อยากเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้ เอ๊ะ มันแปลกดี ไปนำร้านอาหารน่ะ สิมีแบบนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเชฟแซมเนี่ยล่ะกับปอประยูรป้อนกันละบาดนี้ นี่พี่น้อง สำเร็จแล้วเด้จ้า ได้สามดอก เป็นดอกกุหลาบที่เฮ็ดจากลูกโป่ง เป็นสิ่งประดิษฐ์จากฝีมือคนที่มีฝีมือในการประดิษฐ์ประดอยคักๆ บ่มีแตกจักลูกเลย จากนั้นปอประยูรก็มาเขียนคำว่าเลิฟว่าซั่น เพิ่นสิเอาไปให้น้องมอด เพราะว่าไปฉลองงานแต่งงานเขา ตอนแรกปอประยูรบ่กล้าเฮ็ดเด้พี่น้อง แล้วก็บ่กล้าเขียนจ้า นี่งานมงคลสมรสน้องมอสกับน้องเนสว่าซั่นว่าพี่น้อง เขียนทีแรกบ่กล้าเขียน เพิ่นเลยว่าให้เขียนเบิดเลย เฮ็ดสี่ดอกพี่น้อง ดอกกุหลาบสี่ดอก บ่รู้ว่าเป็นราคาจักบาทบ่แน่ใจนะ น่าจะประมาณ 200 หรือ 100 อุ๋งอิ๋งก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าเป็นงานฝีมือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ อุ๋งอิ๋งเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งความงามแล้วก็งานฝีมือ เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งค่ะ